ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องที่ยังคงทำให้ชาวบ้านชาวช่องโดยเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ยังคงหวาดวิตกอยู่เพราะว่าเมื่อวานครับมีนักโทษฮะ เขาหนีออกไปจากสถานที่กักตัวอยู่
แหกคุกไป
ใช่ก็ก็ยังยังยังไม่ทันเข้าคุกอะอยู่ในสถานที่กักตัวอยู่อะใช่ไหมเพื่อที่จะดูเรื่องของสถานการณ์โควิด
อ๋อ
สิบเก้า แต่ว่าอาศัยจังหวะที่กำลังกินข้าวเย็น
อืม
วิ่งหนีออกไปทั้งที่มีโซ่ตรวนเนี่ยติดอยู่ที่ข้อเท้าอยู่เนี่ยนะฮะโอ้โหมันก็สร้างความแตกตื่นให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่บริเวณจังหวัดประจวบเป็นอย่างมากเลยคือเมื่อวานเนี่ยมีสี่ผู้ต้องขังนะฮะอยู่ที่เรือนจำประจวบจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยเขาหลบหนีออกจากสถานที่แรกรับ
วิ่งเลย
เป็นสถานที่กักตัวนะฮะเพื่อดูเรื่องของตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนที่จะส่งเข้าเรือนจำซึ่งสถานที่แรกรับกักตัวเนี่ยก็อยู่ห่างจากเรือนจำเนี่ยประมาณสักห้าร้อยเมตรเท่านั้นแล้วสี่คนเนี่ยที่อาศัยจังหวะทานข้าวเย็นอยู่เนี่ยหลบหนีออกมานะฮะก็คือประกอบไปด้วยนายสหรัฐ เสนามนตรีหรือว่านายจ๋านายจ๋าอายุยี่สิบแปดปีนายพงศกรนะฮะหรือว่า นายโจนายโจ้แสงงามอายุสามสิบห้าปีนายธนวัฒน์อยู่คงหรือว่านายต้าอายุยี่สิบเอ็ดปีสามคนนี้เป็นผู้ต้องหาในคดียาเสพติดนะครับและอีกคนหนึ่งก็คือนายพงศิริอินทผาลาหรือว่านายบอมอายุยี่สิบห้าปีตอนนี้สองคนนะฮะสองในสี่เนี่ยก็คือนายพงศิริและนายสหรัฐถูกจับกุมตัวได้แล้วนะฮะคือเมื่อวานเนี่ยพอหลบหนีไปเนี่ยตอนหกโมงเย็นเนี่ยตำรวจสภ.เมืองประจวบคีรีขันธ์เนี่ยก็ออกติดตามไล่ล่าจับกุมนะฮะแล้วก็สามารถจับกุมนายสหรัฐและนายพงศิริได้แล้วซึ่งระหว่างที่ทั้งสองคนเนี่ยหนีออกไปไปก่อเหตุครับ
อ๋อจับได้แล้ว
จี้ชิงรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านเนี่ยที่อยู่ใต้สะพานลอยตรงข้ามสำนักงานการประปาเนี่ย แล้วก็ไปจับกุมได้ครับโดยจับกุมนายพงศิริได้ก่อนที่บริเวณใต้สะพานลอยเลยหน้าสนามกีฬาจังหวัดหลังจากนั้นฮะถัดไปอีกไม่ไกลก็ไปจับกุมนายสหรัฐที่บริเวณบนทางรถไฟสายใต้ใกล้กับซอยดอนเหียงนะครับซึ่งห่างจากสถานที่กักตัวเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลเมตร สองคนนี้ก็ถูกจับกุมเรียบร้อยส่วนอีกสองคนนะครับที่ยังคงหลบหนีอยู่ก็คือนายพงศกรและก็นายธนวัฒน์วันนี้ครับ ตำรวจสภ.เมืองประจวบคีรีขันธ์นี่ฮะนี่ทั้งสองคนที่ยังหลบหนีอยู่นะฮะ
ค่ะ
พี่น้องประชาชนที่อยู่ในจังหวัดใกล้เคียงทั้งทั้งในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็เพชรบุรีเนี่ยถ้าเห็นคนที่หน้าตาลักษณะแบบนี้นายพงศกรหรือว่านายโจ้นายธนวัฒน์หรือว่านายต้าสามารถแจ้งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับให้เข้าไปจับกุมตัวได้เลยนะฮะคือตอนนี้เนี่ยทั้งสองคนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยคาดว่านะคาดว่าทั้งสองคนจะไปหลบหนีแล้วก็กบดานอยู่ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี โดยทางตำรวจนะครับได้มีการติดต่อเนี่ยญาติใกล้ชิดของทั้งสองคนเพื่อให้ติดต่อ
อ๋อ
ให้ทั้งสองคนเนี่ยขอเข้ามอบตัวแต่ตอนนี้ก็ยังไม่เป็นผลนะฮะ จากข้อมูลนะครับที่ทางตำรวจได้มาก็พบว่าทั้งสองคนเนี่ยหลังจากที่หลบหนีออกจากทางสถานกักกันทั้งนายพงศกรและนายธนวัฒน์เนี่ย ทั้งสองคนก่อเหตุในลักษณะเดียวกับสองคนก่อนหน้านี้เลยไปจี้ชิงรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้าน
โอ
ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเนี่ยมา
้
คือสองคนเนี่ยไปเอามอเตอร์ไซค์ของชายสูงอายุคนหนึ่งที่ขับผ่านมาแล้วที่สำคัญจับผู้ชายคนนี้ที่เป็นเจ้าของรถเป็นตัวประกันด้วย หลบหนีไปทางถนนเพชรเกษมขาเข้ากรุงเทพหลังจากที่พยายามตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะฮะพบว่าทั้งสองคนเนี่ยนะฮะ ไปแวะเติมน้ำมัน ให้กับมอเตอร์ไซค์ที่ปั๊มพีทีที่บริเวณบ้านบึงถนนเอ่อถนนเพชรเกษมซึ่งก็มีผู้ชายที่เป็นเจ้าของรถเนี่ยถูกจับเป็นตัวประกันไปด้วยแล้วก็ขอเงินชายคนนี้มาห้าร้อยบาท
อืม
จะเอาไปเติมน้ำมัน
โถ
แล้วพอเห็นท่าว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ก็ไปเอามอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งของชาวบ้านในบริเวณแถวนั้นเนี่ย เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนรถนะ
ค่ะ
อ่าเพื่อป้องกันการจับกุมของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็พอเปลี่ยนรถได้ก็ปล่อยชายผู้สูงอายุที่เป็นเจ้าของรถคันแรกแล้วก็ให้เงินคืนไปหนึ่งร้อยบาท
โถ มีน้ำใจ
บอกว่าเป็นค่าเป็นค่าทำขวัญ
อืม
เออเป็นค่าปลอบใจโอ้โหแสบมาก
ก็มีจรรยาบรรณอยู่
โอ้โหตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยสั่งการให้ตำรวจนี่นะฮะประสานตั้งตำรวจทั้งในพื้นที่ของประจวบเอง
ค่ะ
แล้วก็ทางด้านของเพชรบุรีเนี่ย ติดตามจับกุมอย่างใกล้ชิดเลยนะครับตอนนี้ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดพลตำรวจโทธนยุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์นะครับตอนนี้ก็เดินทางไปยังที่เกิดเหตุเลยนะครับพร้อมกับวางแผนไล่ล่าสองนักโทษที่ยังหลบหนีอยู่โดยย้ำว่าจะต้องรีบจับกุมให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าตอนนี้พี่น้องประชาชนในพื้นที่อยู่ไม่สุขละ
ใจไม่ดีแล้วค่ะ
ใจคอไม่ดีแล้วฮะกลัวว่าจะเข้ามาทำร้ายทำอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านี่นะฮะหน้าตาของทั้งสองคนก็คือนายพงศกรและนายธนวัฒน์นะครับตอนนี้เนี่ยผู้บริหารระดับสูงของทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์รวมทั้งผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงใดๆนะครับตอนนี้เนี่ยโอ้โหพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็ อยู่ด้วยความวิตกกังวลละ
ค่ะแต่
กลัวเหลือเกินว่าจะก่อเหตุซ้ำหรือเปล่าจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายหรือเปล่าความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
คง
จะยังมั่นใจมั่นคงได้อยู่หรือเปล่า
แต่คงไม่นานหรอกค่ะ เพราะว่ามีโซ่ตรวนติดไปด้วยนะคะ